กรุงศรีสยามราชครั้งสุโข ทัยเฮย คุณพ่อรามคำแหง ปกเผา ธานินพุทธิพินโยง ยศยิ่งพยองแห่ ไทยเทศทอมน้อมเกล้า เกลือกบุญ พระฤทธิ์กฤษณราชแก้ว เกรียงเสมอกมังรา คุณพระพางพระคุณ พระเจ้า พระศักดิ์จักรพรรดิเลอดิโลกเกียรติพระรือ เพียงพอไพรฟ้าเฝ้า ฝากห่วง